Sometimes I lay under the moon.
แวะซื้อของครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเราซื้ออะไรบ้าง นี่นะฮะ เป็นอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆสำหรับแคมป์หนึ่งคืน เตรียมของมาอย่างกับจะไปหนึ่งเดือนนะฮะ
เย่
มือขาว
It'll all turn around, cause all my life I've been waiting for, I've been praying for, for the people to say that we don't wanna fight no more. There'll be no more war, and our children will play. One day, one day, one day. Oh, one day, one day, one day. It's not about
เออธงก็ไม่ปลิว
win or lose, 'cause we all lose when they feed on the souls of the innocent. Blood-drenched pavement, keep on moving though the water stay raging. And in this maze you can lose your way.
เรียบร้อยครับผม มาถึงแล้วที่แคมป์ของเรานะฮะ ดูบรรยากาศโคตรดี ไกลมากครับผม ห่างจากบ้านประมาณห้าร้อยกว่ากิโล เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับ ว่าเราจะกินอะไรอย่างกัน จะแคมป์จะมีใครพ่องนะฮะ ตอนนี้มีกันสามคนอยู่สี่คนนะ รวมขุนเขา โอเค เดี๋ยวเรามาทำแลบดูการกางเต็นท์แล้วกันวุ๊บ
Be no more war, our children will play. One day, one day, one day. One day, one day, one day.
เรียบร้อยครับผม เต็นท์แคมป์เล็กๆของมูเฮานี่ ชิวๆ นี่ก็จะเป็นโซนออกกำลังกายของชาวแม่เสรียงนะ
เขากินข้าวยัง เขาหิวข้าวไหม
ขอความรู้สึกตอนกางเต็นท์เสร็จนะครับผมกางแคมป์เสร็จเป็นไงบ้างครับ
อ้าเหงื่อแตก
เป็นไงบ้างครับ
มีช้อนอะ สบายมาก
ภูเขา
ไม่
มึงนี่นะอยู่ปบสุกนะยิงอ่ะ
ได้ทำอะไร เอาช้อนมาป่ะพอเพ มีแล้ว เนี่ยสวยแล้วของกินข้าวไง
บ่อยตัวบ่อยตัวบ่อย
เออ เดี๋ยวเรามาดูครับว่ามีกับข้าวอย่างห้อง เดี๋ยวสักการเราจะทำให้ดูครับผม ไป นะครับวันนี้กับแก้มหรือว่ากับข้าวแมลงของเรานะฮะต้มหน้ากากหมู จิ้มกับน้ำจิ้มสามรสนะฮะ แล้วก็จะมีปีกไก่ทอด รอน้ำมันอยู่นะครับตอนลืมน้ำมันมา แล้วก็จะมีเมนูอะไรอย่างอะหมูมะนาว คอหมึกย่าง เดี๋ยวรอดูแหมเบิร์ดครับผมว่าหมูเราจะนี่อย่างกันห้องจะมีใครมาเพิ่มเติมหรือเปล่า
ทั้งหมดทั้งมวลครับ
โอเค
เอาไหม นี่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  Monkey Story ใครชอบดู Monkey Story บอกแม่มาเลย
หูหมู หีหมู <laughs> หน้ากากหมูครับผมนี่เป็นแบบต้มเนาะกินกับน้ำจิ้มสามรสสุดขุนเขา แบบเร่งด่ วน
I've been praying for, for the people to say that we don't wanna fight no more.
อ๋อฮ้อนเหมือนกันนะไอ้
There'll be no more war, and our children will play. One day, one day,
ปลาหมึกครับผมปลาหมึกอืมนิ้วหมาเอาเนอะ
ดูผักไอ้ผักแบบสดๆอะ
one day, one day. Oh, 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 oh. I'm a, I'm a, yeah. Oh, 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 yeah.
<laughs> เอาหมวย <laughs> เอาหมวยมาให้กูนะ กูนั่งเนาะ
นั่งฟังเพลงตัวเอง
Ah, ah, oh, oh, ah, oh, oh, oh.
ขี้มืออ่ะ
Mm, I'm a oh oh yeah oh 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 ah, oh oh.
นก
Keep on moving to the first rays of dawn, keeping it on to the sun.
ครับบรรยากาศตอนหนึ่งทุ่มครับผมตอนนี้
พูดแล้วเหรอ
หนึ่งทุ่มแล้ว
These ways are those ways. Sometimes
ดูบรรยากาศการแคมป์ของพวกเราครับผม
just know that I'll always stay, 'cause you're my light through the haze.
เอามาใบ เดียวอ่ะ
It's time for a champion, soothe the soul of the land. Mend the heart from the sea and the sand till the sun comes up again. It's time for a champion,
โคตรดีเลยโว้ ย
soothe the soul of the land. Mend the heart from the sea and the sand till the sun comes up again. Reach for the sky, keep your eye on the prize.
นี่ครับอาหารของเราวันนี้ คางปลาหมึก หน้ากากหมู
คุณขาวยา
หมูมะนาว แล้วก็น้ำจิ้มสามรสจิ้มได้ทุกอย่างครับผม เพราะว่าน้ำจิ้มเทพนะฮะ
Sun, sunset, I let myself down, found the ground beneath my heart gone.
เฮ้ย
No more words with it to speak on that.
เฮ้ย บัตตันตกเดี๋ยวเอาป่าสดมาย่างแล้ว
แวกแวก ไล่แมงวันน้อย
สวัสดีครับ ตอนนี้เวลาประมาณ สองทุ่มแน่บรรยากาศแคมป์ตอนฟ้ามืดนะแถวนี้จะมามีไฟนะครับผม ตัวคิงเอาที่หาบอกมาก่อน โอ้โห จ้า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 
อย่างแรกนะครับ มันบอกว่า
บอกไม่ทันอะไรแล้วว่าพี่มี่ว่าจะพัก
เพื่อเอาน้ำมันมาตัว
นะเขาได้น้ำมันทอดไก่แล้วครับผมเย้
หนึ่งขวด
ช้าง
น้ำแข็ง
ไอ้เยสมันเอามาม่ามาตัวอ่ะเพื่อชมเพื่อชมเพื่อชม
กำ มาแม่นี่เอาไว้กินรอบดึกเนาะ รอบตัดแสงเนาะ
อ่าเออได้ได้แนะนำกล้องหน่อย
แล้วเราเนี่ย
เมา
<laughs> โอเคครับผม เราเราเมื่อคืนก็จะมีประมาณนี้แหละฮะบ่ค่อยมีอย่างนักหรอกเพราะว่า มันมืดเนาะ
Be a man, wanna fly high like Peter Pan.
โอเค
No more never, never land. So lose your backpack filled with sand.
ครับชิง
Come along now, take my hand. We'll
ครับสมาชิกมาเพิ่มนะตอนนี้ นี่ครับ เพื่อนน็อตเพื่อนน็อต น้องแบงค์น้องแบงค์ ไปแล้วสมตุ้ยครับเมีย
เอาเมียจะมาตัวเหรอ
มาครับตอนนี้รอบดึกเนาะ เราจะมา ทอดไก่เมนูแหมเรื่องเมนูสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ วันนี้ก็มีสมาชิกมาเพิ่มนะครับไอ้แบงค์ครับสวัสดีครับ อู้ทักทายบอกกล้องหน่อยเลย จิ๊กรู โอเคครับ
Golden sunshine, it's raining in your mind.
เอาน็อต แม่พอพอ
So push those clouds aside.
เอาหันได้ สองสองเลย
Forever by my side, you're my golden sunshine.
โบโบโบ ลุย ครับนี่คือ ไก่ทอด สูตรแคมป์ของเรา
คนที่อู้เก่งขึ้นมาตั้งแต่ตั้งแต่แคมป์เนี่ย
นะครับ
แต่ก่อน
เดี๋ยวเรา
มาจ๋า
มาดูว่าสุกแล้วรสชาติมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะลองชิมให้ดูครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม เรียบร้อยครับผมไก่ทอดของเรา จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเสิร์ฟมือกับพี่ๆเขาเลยแล้วกันนะ
ว้าว